คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่นะครับบางท่านก็เอาไปสายวิ่งนะครับสายรูดนะครับได้หนึ่งกับศูนย์นะครับเด้งๆนะครับหนึ่งก็มาสามหนึ่งนะครับศูนย์ก็มาศูนย์ห้านะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบรูดนะครับหรือว่าวิ่งนะครับก็เลขโชคบารมี ปู่ทวดก็ให้โชคก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดไปด้วยกันนะครับรอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่หลวงปู่ทวดนะครับก็อ้าวก่อนอื่นนะครับก็แอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับผมเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธ ยะสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวด ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงมาดลบันดาลเลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับถ้าชอบสายวิ่งก็วิ่งนะครับสายรูดก็รูดนะครับถ้าโดนอกโดนใจนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับต้องมานะครับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบนะครับแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคคนรวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ